ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน CrypTo ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญ CrypTo ฟรีอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าในการเก็บเหรียญ CrypTo เนี่ยก็ไปสมัครกันได้นะครับผมขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋าแต่ละกระเป๋าเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของกระเป๋าเก็บเหรียญ CrypTo นะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับผมใครที่ยังไม่มี Bitkub เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะครับหรือจะใช้เป็นในส่วนของกระเป๋า FacuetPay ก็ได้เนาะตัวนี้เนี่ยยืนยันแค่ในอีเมลก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับการยืนยันตัวตนไม่เยอะนะครับข้อเสียของกระเป๋า FacuetPay ก็คือเราไม่สามารถโอนเงินจากกระเป๋า FacuetPay เนี่ยเข้าธนาคารไทยได้แบบโดยตรงนะครับซึ่งเราจะต้องใช้เป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex บิทาซซ่านะครับที่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารไทยได้นะครับ Bitkub เนี่ยก็สามารถขายแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้เหมือนกันนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ไปหาสมัครไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเหรียญ CrypTo ให้ดูเนาะตอนนี้ผมมีเหรียญ Litecoin นะครับอยู่ที่ 1.7 นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับผมอันนี้เป็นยอดเงินเหรียญ Litecoin นะครับในกระเป๋า Bitkub เนาะมีอยู่ 1.7 เหรียญ Litecoin นะครับใน FacuetPay เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin อยู่ที่ 5.04 นะครับผมอันนี้ได้จากการทำฟรีนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมหากใครสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า freelitecoin.com นะครับก็เคยอัปเดตแล้วก็เคยรีวิวไปหลายคลิปมากๆนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่ายังไม่เคยสมัครเลยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสมัครไม่ยากนะครับผมตัวเว็บไซต์นี้เนี่ยไม่จำกัดกระเป๋าในการรับเงินด้วยนะครับคุณสามารถใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับผมซึ่งการถอนเงินนะครับมีขั้นต่ำด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ในการถอนนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถไปกดสมัครกันได้นะครับสมัครฟรีนะครับผมไม่ต้องเติมเงินหรือว่าไม่ต้องลงทุนก่อนการสมัครนะครับสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นี้ง่ายมากนะครับผมแค่เรากดเคลมเหรียญ Litecoin นะครับทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับในการกดนะครับผมวิธีการทำนะให้เรากดคำว่า free Litecoin ด้านบนซ้ายนะครับผมกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนในส่วนของหน้าแรกขึ้นมาแบบนี้นะครับจะเป็นการกดเคลมเหรียญ Litecoin นะครับวิธีการกดนะครับผมก็ให้เราดูในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะมีเลขนำโชคนะครับผมทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะสุ่มเลขนำโชคให้เรานะครับว่าเราเนี่ยจะได้เลขในลำดับไหนนะครับพอเราได้เลขนำโชคมาแล้วเนี่ยเขาก็จะคำนวณ ค่าเหรียญ Litecoin ให้เรานะครับว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมอันแรกนะครับผมนะเราจะได้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปแปลงค่าเงินบาทดูก่อนนะครับว่าแต่ละระดับเนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับผมก็ใช้ที่ Google เลยเนาะแปลงค่า LTC หรือว่า Litecoin นั่นเองนะครับราคาของ Litecoin ตอนนี้อยู่ที่ 3,416 บาทนะครับก็ให้เราใส่ยอดเงินลงไปในช่องแรกตรงนี้อันดับแรกนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 0.026 บาทไทยนะครับผมยังไม่ถึง1สตางค์นะทุกคนอันดับ2นะครับอันนี้เลยนะครับคัดลอกไปนะอยากรู้ว่าอันไหนเท่าไหร่แล้วก็คัดลอกมาวางแบบนี้เลยนะครับอันนี้ 0.028 นะครับผมต่อไปอันดับ3นะครับเราก็วางลงไปเนาะอันนี้ 6.90 บาทไทยนะครับผมต่อไปอันดับ4นะครับผมอันดับ4เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับอันดับ4ก็ 68.97 บาทไทยนะทุกคนอันดับ5นะครับผม 0.1 Litecoin 0.1 Litecoin ก็ 410.63 บาทไทยนะครับอันดับสุดท้ายนะครับผม2เหรียญนะครับผมอันนี้2เหรียญ Litecoin เนาะก็ประมาณ 6,896 บาทไทยนะครับผมอันนี้เป็นค่าเงินสูงสุดที่โอกาสน้อยมากๆที่เราจะสุ่มได้นะครับผมก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้หรือว่ากดเคลมได้ในระดับไหนนะครับวิธีการทำเนาะให้เราดูข้อความด้านล่างนะครับมันจะมีการแก้ captcha ใช่ไหมครับโดยการพิมพ์ข้อความเราก็พิมพ์ตามข้อความที่เราได้รับเลยนะครับผมเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะเราก็พิมพ์ไปพอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าหมายเลขม้วนด้านล่างนะกดเข้าไปจากนั้นเขาก็จะทำการสุ่มนะครับตัวเลขนำโชคให้เราเนาะผมได้ที่ 1074 นะครับก็คือได้อันแรกนะครับผมในระดับแรกเลยนะครับถ้าเราจะรอในส่วนของ1ชั่วโมงต่อไปเนี่ยก็แนะนำนะครับให้เราไปทำในส่วนของเว็บไซต์อื่นๆรอนะครับผมไม่ต้องรอในส่วนของการเคลมนะครับแล้วก็ไปทำตัวอื่นวนไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมวนไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะตัวนี้ก็ได้รับ Litecoin ตามนี้เลยนะครับยอดจะรวมที่ด้านบนขวามือตรงตัวหนังสือสีเหลืองนะครับด้านบนตรงนี้เลยเนาะเมนูอื่นๆบ้างนะครับมีบ้านเนี่ยก็คือหน้าแรกนะครับผมแล้วก็คูณนะครับเมนูคูณตรงนี้เป็นการเดิมพันนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะแล้วก็ได้รับนะครับอันนี้ก็เป็นการรับดอกเบี้ยนะครับผมรายปีตามนี้เลยนะครับถ้าเราเก็บสะสมในส่วนของเหรียญ Litecoin โดยที่เราไม่ถอนเงินออกเลยนะครับเราก็จะมีดอกเบี้ยรายวันรายปีให้นะครับผมตามที่เขากำหนดตรงนี้เลยเนาะใครเก็บสะสมแล้วจะไม่ถอนอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไว้ทำไมเนาะเราก็เก็บไว้แล้วก็ถอนเข้ากระเป๋าเก็บไว้จะดีกว่านะครับไม่รู้ว่าตัวเว็บเนี่ยมันจะเปิดหรือว่ามันจะปิดตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหวยนะครับผมเมนูหวยตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับกระบองนะครับอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการเดิมพันเนาะอันนี้ขอข้ามเลยนะครับต่อไปเป็นเมนูผู้อ้างอิงนะครับผู้อ้างอิงก็คือการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมโดยการใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแชร์ต่อนะครับผ่าน Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับสามารถทำต่อได้เลยนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะการเชิญเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราได้รับ Litecoin เยอะขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็จะได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยครับว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับประวัติโดยย่อนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติข้อมูลส่วนตัวของเราในการสมัคร หรือว่าการเพิ่มลิงก์กระเป๋าที่อยู่การรับเงินของ Litecoin นะครับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มก็ต้องมาเพิ่มตรงนี้นะครับผมส่วนคนที่เพิ่มแล้วนะครับผมก็เราสามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นกระเป๋าของ FaucetPay เนาะตอนแรกเป็น Bitkub นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเป็น FaucetPay ละในการรับเหรียญ Litecoin นะครับต่อมาสถิตินะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับจะอยู่ที่หน้านี้เลยนะครับเมนูการถอนนะครับผมกดเข้ามานะครับ กากบาทปิดไปก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับหากใครยังไม่ได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเนาะเขาให้แนะนำไปที่โปรไฟล์แล้วก็ไปเพิ่มนะครับการถอนเงินนะครับคุณจะต้องมีเหรียญ Litecoin อยู่ที่ 0.004 นะครับผม 0.004 เนาะนี่ครับ 0 2 ตัวเนาะหลังทศนิยมแล้วก็เลข4นะครับแต่จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.001 เวลาที่เราจะถอนนะครับเราจะต้องมียอดด้านบนขวาตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ 0.005 นะครับบวกค่าธรรมเนียมแบบนี้นะครับผมเห็นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะนี่ครับเวลาที่เราจะถอนเราจะต้องมียอดตามนี้นะครับ 0.005 ถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับผมแต่ถ้าเรามียอดไม่ครบหรือว่าเรามียอดต่ำกว่านี้นะครับมันจะไม่สามารถถอนได้นะครับผมตามนี้เลยถ้าเรามีมากกว่า 0.005 เนี่ยก็สามารถถอนได้ปกตินะครับแล้วก็แก้ captcha แล้วก็กดถอนเงิน Litecoin ได้เลยเนาะสลับตรงนี้เป็นการถอนเงินนะครับผมต่อไปเป็นเมนูเงินฝากนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้ฝากเงินหรือว่าเติมเงินเข้ามาอย่างเว็บไซต์นะต่อไปเป็นช่องทางการติดต่อ support ของเว็บไซต์นะครับหรือว่าแอดมินของเว็บนะครับก็สามารถติดต่อผ่านอีเมลตรงนี้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของเว็บไซต์ free-litecoin นะครับก็ทำเงินไม่ยากนะครับผมเราทำได้เรื่อยๆนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ผมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมอันนี้ก็เก็บมาทีละเล็กทีละน้อยเนาะเก็บมาเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะทำวันเดียว2วันได้เงินเท่านี้นะครับผมก็ใช้เวลานานนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเนาะเราทำฟรีนะครับผมถ้าใครชอบการหาเหรียญ CrypTo ฟรีหรือว่าช่องทางการหาเงินฟรีต่างๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ